นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจวันนี้เป็นวันที่หกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าตรงกับวันพุธขึ้นแปดค่ำเดือนแปดปีขานวันนี้เป็นวันธรรมสวนะหรือวันพระนะครับไม่เหมาะแก่การมงคลโฉลกดีวันนี้กับสีที่ใช้แล้วมีความสำเร็จคือ สีขาวเทาสีเมฆหมอกสีตะกั่วสีบอลเงิน สีที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับวันนี้คือสีชมพูสีบานเย็นสีม่วงอ่อนๆนะครับ ทิศที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับวันนี้คือทิศอาคเนย์หรือทิศตะวันออกเฉียงใต้วันนี้ควรใช้เครื่องประดับมงคลที่เป็นวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังโป่งขามเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือจอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชยและยอหญิงเด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นเดชในทางทักษะตัวใดตัวหนึ่งนำคือบอใบไม้ปอปลาผอพึ่งฝอฝาพอพานฟอฟันพอสำเภาและหมอม้าเด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นสีในทางทักษะตัวใดตัวหนึ่งนำคือยอยักษ์รอเรือลอลิงและวอแหวน Mindset วันนี้ขงจื้อกล่าวไว้ว่า ทุกคนต้องกินข้าวกินน้ำแต่น้อยคนที่สามารถจะลิ้มรสที่แท้จริงได้ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านนะครับด้วยรักและห่วงใยจากผมอาจารย์ไก่นาลันทามีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ